สวัสดีค่ะทุกๆคน ตอนนี้ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการเรียนออนไลน์ของพวกทั้งนักเรียนนักศึกษาลูกๆของเรากันนะคะ เราก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียนไม่ทันอยากจะเอามาดูซ้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนบน Classroom นะคะ Google Classroom หรือน่าจะเป็น เอ็ม เอส Team อะไรโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากจะบันทึกค่าหน้าจอ ผู้ปกครองหรือนักเรียนบางคนอาจจะเจอปัญหาว่าเอออัดหน้าจอบันทึกหน้าจอแล้วแต่มันไม่มีเสียงเราจะไปแก้ปัญหายังไงนะคะ วันนี้ก็จะมีคำแนะนำให้กับท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราต้องเข้าไปตั้งให้ปุ่มอัดหน้าจอนะคะ อยู่ในปุ่มลัดของเราก่อนนะคะ เริ่มแรกเลยเรามาเช็คดูที่ปุ่ม Home นะคะ แล้วก็ไปที่ศูนย์ควบคุมนะคะ บางคนอาจจะเจอปุ่มอัดแล้ว แต่ถ้าบางคนไม่เจอปุ่มอัดให้ทำดังนี้นะคะ ไปที่การตั้งค่าก่อนเลยค่ะนะคะ ไปที่ศูนย์ควบคุมนะคะ เราจะเห็นว่าตรงตัวควบคุมที่รวมอยู่นะคะ ยังไม่มีปุ่มอัดเข้าไปอยู่ในบริเวณนี้นะคะ อืม ให้เรากดปุ่มสีเขียวที่การบันทึกหน้าจอ อ่า จะมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะคะ เราลองเช็คดูนะคะ ไปที่ปุ่ม Home นะคะ ไปที่ศูนย์ควบคุม เราจะเจอปุ่มอัดปุ่มนี้แล้วค่ะ ทีนี้ในกรณีนี้เนี่ยเวลาเราเราเวลาเรากดปุ่มอัดเนี่ย มันจะไม่มีเสียงใช่ไหมคะ อ่า ทดลองโดยการ เราลองมาเปิดดู YouTube กันนะคะ เปิดดู YouTube อ่า เราลองเปิดการ์ตูนอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง
Ням. Э.
เราอยากจะอัด
Хм.
การ์ตูนเรื่องนี้เอาไว้นะคะ
М?
เราก็ไปที่ปุ่ม Home ค่ะ
Посмотри, что это там?
ไปที่ศูนย์ควบคุมนะคะ
Какие красивые и, наверное, вкусные ягоды.
แล้วก็ไปที่ปุ่มอัด เขาก็จะเริ่มอัดเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันยังไม่มีเสียง ให้เรากดปุ่มอัดเนี่ยค้างไว้ เราจะเจอไมโครโฟน
Как же достать?
ครั้งแรกเลยอ่ะ มันจะเป็นปุ่มสีแดงนะคะ แล้วใช้ แล้วมีคำว่าไมโครโฟนเปิด ให้เรากดปุ่มสีแดงนี้ไว้นะคะ มันจะขึ้นคำว่าไมโครโฟนปิดนะคะ หลังจากนั้นกลับไปที่หน้า ตรงนี้เริ่ม มันจะเริ่มอัดทั้งภาพและเสียงแล้วค่ะ
Привет, машинка. А, а, Помоги Амняму достать ягоды.
ค่ะ สมมุติเราจะเลิกอัดแล้วนะคะ เรากดปุ่มนี้สีแดง หยุดการบันทึกหน้าจอ
И оп.
โอเคเราเข้าไปเช็คกันนะคะว่าคลิปวิดีโอที่เราอัดไว้นะคะ
Э?
มีทั้งภาพและเสียงหรือเปล่า ไปที่ปุ่มรูปภาพนะคะ ไปที่คลิปที่เราอัดดูนะคะ เปิดเสียง
Как же достать?
มันจะมีปุ่มสีแดงนะคะ แล้วใช้แล้วมีคำว่าไมโครโฟนเปิด ให้เรากดปุ่มสีแดงไว้ เป็นไงคะ
Привет, машинка.
เราจะได้ภาพหน้าจอที่เราอัด
Э, а, ага,
นะคะ พร้อมกับเสียง
а.
ทีนี้เด็กๆนะคะ
Помоги Амняму достать ягоды.
ก็จะได้อัด คลาสที่เราเรียนนะคะ กลับมาดูย้อนหลังได้แล้ว ดีใจด้วยนะคะทุกคน
ทำได้จริงๆค่ะ